เอากินไม่ออก
หุ่นหวย
เรื่องสร้างก่อน นี่นะ สเปรย์อยู่ไหนอะ
โอ้ยอย่าฝ่ามาฉีด
เขาอยากสีด
ขาตั้งอยู่ไสอะ
ขาตั้งอยู่ข้างใน ปักฟินจะบอก
ปาก
ไม่ถึงหัวหนูหวย
มึงน่ะหนี
ขอบคุณค่ะ โอ้ย เน็ตช้า
ไปเลยถ้าใช่สิเล่มเส้นไหนเอง
ได้ยินบอกเขาสั่งนะ
ไพ่
เอาเหมือนเจ้าสาวได้ไหมลงมา
พูดได้ว่า
พี่เลหนูขอขาตั้งกล้องหน่อย อยู่ ไม่อยู่ในกระเป๋าอะ ขาตั้งกล้องกระเป๋าสารอะ ไฟไหม้สิไฟดับให้ บ่แม่นมันฟ้าวแหม ฟ้าวพี่โอน่ะ ปวดเยี่ยว
ละเอียด
อยู่ในกล่องค่ะ ยังไม่ได้หาโยรี่ก่อน
เคยเกี่ยว
โอ้ยก็สิถืกหน้าเฮาคักนี่ คั้นส้มแม่นจ้าสู้ๆขอบคุณค่ะ
นางเอกผู้สามวิ ไม่ได้เป็นนางเอกสามวิ
ก้อย ชาลินีบ่
เอกสามวิ
คนหลายบ่ยังไม่ได้หลายจ้า เสียงสั่นเอา เซาสั่นไปจ้า ฟ้าวขึ้นห้องปวดเยี่ยว ช่างผม ช่างผมก็เฮ็ดบ่จ้า
สร้างผมเลย
จ้าของรถ
เอาเข้มๆเหมือนวันเปิดวงอะ ฟาร่าเหมือนเปิดวงอะ ติดไลฟ์สดแล้วน้อง น้องก้อยห้ามออกเด้
ให้ร้อยเลยเพราะว่าอยู่พี่บิ๊กอยู่ถึงสุดท้าย ให้พี่บี้หนึ่งล้นด้ามค่ะเมื่อคืนนี้น่ะ ใช่แต่ว่าให้คุณแม่บีคือเต็มร้อยเลย นะ
ทรงอะไรเนี่ย
ทรงพระเจริญอุ๊ย
จะมาเอะอะไรมองแค่หน่อยแต่ว่า
ต้องมี signature
ไม่แต่ว่าบอกที่นี่ไปมอมเหล้าเขาแต่ว่า
คือมีคลิปตัวเดียว
มัน
นะ
อะไรขอบคุณค่ะ
คือมีคลิปตัวเดียว
กินหยัง
ที่ปากเป็น
ขอบคุณค่ะคิดฮอดคือกัน อันนี้มันหย่อไปไหมเนี่ย
เอาไปอีกเหรอ
ไม่ใช่มันอั่นมันปุ่งเหรอ
มันปรุง มันได้หังอยู่ เอออีหยังมันเฮ็ดหยังอยู่เออล่ะ ต้องมี signature ของหล่อน บ่พี่ง่วง เดี๋ยวเฮ็ดให้อยู่ ว่าแต่รถทัวร์บ่มา
ขอบคุณค่ะ โอ้ปวดเหี่ยว
เงียบบ่ พี่ว่าเฮ็ดรถน่าจะไปเหี่ยว
บ่เฮ็ดให้มันแล้วเลย
เออแล้วเด้
หนูสิไปเหี่ยวเทื่อเดียว น่ารักขอบคุณค่ะ250คน
อ่ะพิมพ์ เอาได้บ่ พิมพ์เน็บเลยนะคุยทาง ซื้อมาเลยนะ ซื้อแน่มาเลย ซื้อมาให้แน่
สวัสดีค่ะ
ซื้อให้แน่
ไฟไหม้ไส อุ๊ยสิขึ้นแล้วเดะนี่ แล้วไป
ที่ปักที่เลย
อันนี้เฮ็ดจั่งใด
ฮะ
ข้างหลัง
อย่าง
ทำยังไงอะ
ฮะ
ข้างหลังทำยังไง
ก็ปล่อยไง
ขอบคุณนะคะ
เติมรีบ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 
ว่า
โอ้ยกู อย่าหันมา
ไม่เอาเกิน อะไรนะไม่เอาเกิน ทางเมื่อสิไม่เก่ง จะได้ถามกัน
ปีนว่าแข็งเว้ย
นางเอกขึ้นเถาะจ้า <chuckles> เพิ่นเปิดงานอยู่ อย่าฟ้าวให้ขึ้นเนาะค่ะบ่ทันได้แล้วอยู่
พันได้บ่พันได้บ่
สวย
อันนี้
มีชิ้นเดียวในกล่อง มีชิ้นเดียวในกล่อง 300 2,990 คนดู
กินเอาปักเลย
จริง งงมาก 300คนดูสวัสดีนะคะ
เนี่ยมัน
เข้าอีกแล้ว 1,000ผู้ใด <chuckles>
วันจะไปโอนเงินมึงอยู่ไส
ฟ้าวเฮ็ดเด้อ
ยังก่อน
จะไปโอนเงินมึงอยู่ไส
ฟ้าวเฮ็ด
เราบ่ได้เอามา
เดี๋ยวมาเอามาสิเลยอะไรทางเอาเร็ว เอาไปเยี่ยวแล้ว
เป็นนางสี
นี่ให้มันแบบกระดกขึ้นแหน่ได้บ่
เอามันยังก่อ
ให้มันแบบบ่เรียบแหมมันกระดกขึ้นแหน่จักหน่อย
กระดกขึ้น กระดกเรื่องสีบ่
ใช่ หนูจะไปใส่ซิ่นเยี่ยว
ที่พี่เป็นบอลสิ
ใช่
อิหยัง
ไปให้เป็นสิ
เข้าข้างรถ
เฮ็ดเป็นหางเป็ดบ่ไอ้นี่
แม่บ่แบบให้มันแบบว่ากระดกขึ้นนะ
โอ้ยมันตั้งขึ้น
ยี้แหมยี้ให้มันเบิ่งหนาๆน่ะแหม
โอ้ยมัน ยี่ข้างใน
ยิ้มตาฮักขอบคุณค่ะผู้ใดโอนมา1,000เมื่อกี้ <chuckles> ไม่ใช่ยีให้มันแบบฟูๆนิดนึงไงดูผมหนาๆค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ มื้ออื่นกลับบ้านก็สินั่งไลฟ์สดนี่ล่ะพี่น้องบ่ไปไสดอก อีหลี
เพิ่นกำเนิดเมษา
เห่อเดะเห่อแรกๆก็สิเห่อไลฟ์เดะ หลังๆมาบ่ไลฟ์เลย
ลงมาเลยดันโค้ลงไป
มันดีใจไงเพราะว่าไลฟ์ในนี้คนดูมันเยอะแบบมันเฉียดพันเฉียดพันตลอดอะ500-600แล้วพี่น้องก็เว้านำตลอดเลยอะ เดี๋ยวแต่ไม่ลืมเฟซบุ๊กนะ ในเฟซบุ๊กหนูก็จะไลฟ์ แต่ว่า มื้อนี้คนไหน มาเบิ่งหลายอีหลีแบบหลังเวทีแบบครึกครื้นมากเลยอะ ไม่ตอนกลางวันไง ช่วงหัวค่ำอะ
นั่งไปลาว
อีหล่าคนงามรักษาสุขภาพ ขอบคุณค่ะ ตาคือ
นางไม่อยู่ ไม่อยู่พ่อมาวังหันนี่ เราเห็นอยู่ด้วย อยู่ลาว
อย่างนี้เหรอ
ใช่
ไปซื้อเหรอ
ไม่ต้องให้มันแบบใหญ่เกินก็ได้แบบนิดนึง
ตอบดีดีเห็นแต่สตอรี่05บ่ขึ้นมาซื้อ
นี่เอาอะไรมา
ได้ยินเราคุยกันเหรอ
สเปรย์เลย
โอ้
อู้เพิ่นไล่เราแล้วเด้นี่
แล้ว
ต้องทำต่อเนื่องจ้าพี่น้องจะได้ติดตามขอบคุณนะคะ
ผู้ใดก่อน
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ซื้อหยังบอก คืออยากเห็นหยังก็ซื้อไป
ไปมาแต่ไสนี่ลงตมบ่
โอ้
348คนดู353แล้ว พี่จอมแจมสวัสดีค่ะเน็ตช้ามากเลยอันนี้หนูแชร์ของวันตูปอมาใส่
เก็บอาการเก่งเนาะตอนทักบอก
ตาเหมือนเซรามูน หนูอยากไปเอาตรงนี้ออก
ไม่อั้นหนูไปอั้น08 7 8หนู แล้วคนถูกเยอะมาก05
โอเค ไปหาใส่ชุดไปไปเงียไปอย่าง
ขอบตาน้องหัวสวย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหัวใจนะคะ 9,000แล้ว ดันให้ถึงหมื่น อ่ะ
สวัสดีค่ะ
คือแน่เดี๋ยว ลองไปเยี่ยวก่อน
ไปห้ามไปส่องชาลินี่เงียวไป
เฮากับสีผ้าไปเวิร์กใช่นี่เงียวเนาะ ตอนนี้เราก็มาคุยกับทีมช่างก่อนนะคะ ย้อนแสงก็
สวัสดีค่ะ สวัสดี377คนด้วยนะคะทุกคนแต่แม่พี่น้องมา แต่งหน้ามันมาก เริ่มเป็นกำลังใจให้น้องก้อยด้วยนะคะทุกคนคอมเมนต์ทำไมไม่ถึงอ่ะ วันนี้น้องก้อยแต่งหน้าออกไปไม่มานะคะเพราะว่าโดนแกล้งเพราะว่า ออกไปถ่ายรูปแล้วก็มีเวลามาตรงนี้ ตั้งก็มาสาย มาสายบอกเฮ้ยไม่ได้สาย น้องก้อยไปเยอะอยู่นะคะ เสียงสั่นๆ เสียงเลหรือว่าเสียงก้อย น้องก้อยไม่อยู่นะคะน้องก้อยไปฉี่มาน้องก้อยมาแล้วน้องก้อยมาแล้ว ตอนนี้สวยไหมทุกคน อย่างด้วยค่ะหัวเข้าแม่ เมียนอกสมรส2,266,679แสดงว่าเป็นแฟนคลับแบบตัวยงมากๆขอบคุณนะคะ ใช้ ปีมาสาวน้องไม่คืองงมากค่ะคำนี้ เสียงกระตุกน่าจะเป็นที่เน็ตค่ะ เพราะว่าเน็ตไม่มันสัญญาณมันแย่งกันนะคะ
ชาชุดไหน
สีชมพูตอนนี้น้องก็กำลังจะแต่งตัวนะคะทุกคนเดี๋ยวยังไงก็ดูบรรยากาศไปพลางๆนะคะ
ดูหน้าพี่เลไปก่อน
ดูหน้าช่าง
เราเปลี่ยนชุดก่อน
ไปก่อนนะคะเพราะว่าอุ้ยสภาพช่างไม่ได้เลยว่ะ
แหมมาผมเอียงมากเลยอ่ะ
ทั้งดูคนสวยทั้งดูวอลเลย์อิตาลีกับตุรกีแข่งฝากเชียร์ด้วยนะคะฝากเชียร์อิตาลีด้วยนะคะ
กัดได้ไหม
ตอนนี้น้องก้อยกำลังเตรียมตัวอยู่นะคะทุกคน
หาทางอื่นก่อน
เอา หาทางอีกก้อนน้องก้อยว่าน้องก้อยโปสั่นพี่น้อง กอดน้องให้แน่นๆนี่อย่างก็ ใส่สะโพกปลอมไหมเหรอ ลิปฉันก็คงเปื้อนหมดก้อย อยากให้น้องมาเรียนมวยไทยจังน่ารักมาก อ้าว อันนี้บอกช่างแต่งหน้าหรือบอกก้อยนี้
ช่างแต่งหน้า
ช่างแต่งหน้ามันเหมือนนักมวยหรือเปล่าวะ ขอบคุณนะคะอย่าบอกน้องก้อยให้นะคะทุกคน
เอ้ย
พูดไปได้นะคะเดี๋ยวอ่านให้น้องก้อยฟังมันสั่น มันสั่นอย่างเนาะพี่น้อง
กล่องมันสั่นหรือเปล่า
กำลังแต่งตัวอยู่นะคะอีก
ไอ้
อย่าง สวยมากน้องก้อยสวยมาก FC น้องก้อยค่ะ
กัดเข็มกัดให้นั่งเนี่ย
ไปคิมเมอร์ให้หน่อยเด้อ มันสั่นกับสมอดสารเบิ้งเด้อพี่น้อง
มันหลวมเหรอ
แป๊บนึงนะคะ
กัดเลย ขาเราไหมอ่ะทาก่อนไหม
ลง
แนวทาอยู่ในถุงดำๆอ่ะ
ไปนี่บอก
ไม่ค่ะในกระเป๋าดำๆเลยมันอยู่ข้างนอก
เสียงขาดขาดหายหายเป็นที่สัญญาณค่ะทุกคน สัญญาณแบบมันดึงกันไหมพี่น้องมันดึงกันไหมค่ะ เราจะปรับปรุงอยู่นะคะแป๊บนึงนะคะเสียงขาดขาดหายหาย
กลางขาตั้งก็ได้
ขยับหาคืนแน่ครับวะ หาคืนยังไงเนาะจ้า เขาดึงสัญญาณ มันเอาไปออกไปนี่ ออกไม่เป็นอ่ะก้อย ขยับหาคืนแน่
เห็นไหม
ไปทัวร์กรุงเทพกันหมด
มาเดี๋ยวหนูดันให้
โอเค ไปทัวร์กรุงเทพกันหมดอย่างก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
ทาแต่ขาก่อน
ไปทัวร์กรุงเทพกันหมด วงบอกครับ ไม่ได้ทัวร์แล้วค่ะ วันนี้ปิดวงแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องก้อยได้นะคะ หมายเลขบัญชีอะไรเอ่ย บัญชีอย่างก่อเฮ้ย
4390567
บัญชี 0371280359 นะคะกสิกร โอนมาเลย อย่าลืมฝากบ้านฮักหัวใจสีชมพูด้วยนะคะ จะไปตั้งแต่น้ำใด กูอยากกินลำไยอีกอะ สวัสดี314คนด้วยนะคะ น้องก้อยกำลังแต่งตัวเด้อพี่น้องแป๊บหนึ่งน้องก้อยใส่ชุดนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ยังเนี่ย
น้องก้อยใส่ชุดนี้ ร้องเพลงพื้นบ้านไม่เข้ากันนะคะอ๋อน้องก้อยไม่ร้องเพลงพื้นบ้านแล้วนะคะน้องก้อยร้องเพลง
อะไร
ผลงานเพลงใหม่แล้วค่ะตอนนี้
อะไรนะ
เขาว่าใส่ชุดนี้ห้องเพลงพื้นบ้านบ่เข้ากัน
เพลงอะไรนะ
เพลงพื้นบ้าน
อ๋อ ก็ร้องเพลงพื้นบ้านเนี่ยแหละแต่ว่ามันรวดเดียวค่ะ
มันเต้ยยาวเลยค่ะ
รวดเดียวก็เลยใส่
มันจ้วนเลยมันจ้วนเลยใช่ไหม
เอาสคริปต์กรุงเทพมาเล่น
อ๋อเหรอใช่ไหมคะ ตั้งหูสวยมากเลย
อันนี้ของหนู
ฮะ เออก็สวย ก็ไม่ได้ว่าเขามันกี่เด
แต่ ไม่ของพี่มันสีทองไง
ของพี่มันหายหมดแล้วที่ก้อยเอาไว้
ไม่หายอยู่ในกระเป๋า
ซื้อตั้งหูไห่บ่เคยเก็บไว้จากเทือ
มีเหลือคู่เดียวไงของหนูซื้อก็มีคู่เดียว
เว้ย ขอคู่นี้ฉันเอาอยู่
ไว้
สวยดี
ไม่นะ
ขอได้ไหมล่ะ326คนสวัสดีค่ะ อยู่กับน้องก้อยพาเพลินนะคะทุกคนโอ้ยลำไยมาแล้วกินด้วยหน่อย
ทาลิปก่อนไหม
สาวน้อยคงปิดวงยากผู้จัดขอคิวอีกละ มีมะหูน้ำบอยเพลินเด้อค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้น้องก้อยด้วยนะคะ
พี่เกด
ไปแล้วบอ นางลมอ่ะนี่
ก้อยใส่อันไหน
ใส่นั้นแหละ
อันเดิมเหรอ
ขาแรกไหมอ่ะ
ต่อใส่นี่ ทากอดก่อน
สวยเนาะวันนี้สวยมาก สวยจังเลยอ่ะนางเอกก้อย ข้าวเหนียวกูงามคัก
อีหลีอะงามค่ะ แต่งได้ไงล่ะงามมาเนี่ย
ที่เจ็ด
เอาแล้ว
ตาอ่อนไปเนาะ
อะไรนะ
ตาไม่อ่อน
เอาเข้มอีกเหรอ มันเข้มแล้ว
เข้มตรงไหน
มา
มันไม่มีสีเลยนะนี่
ไม่เซ็ต
หลับ
เอาไว้เติมรับเรื่องไง
เออเอา feel ดาราไหม feel ดาราไหมก้อยที่มาแต่งเข้มแต่งอย่าง
อยู่ดาราอะไร
บอกดำคือมือสุดเลย
เดี๋ยวกูแต่งบล็อกดำไปเลยมันนี้
ก็รถทัวร์จะลงไหนก็ไม่รู้นะทีนี้มันมาอะไรขอบคุณนะคะ
ให้ดู น้ำตาดูก้อย ฟังฟังนี้ฟังนี้เออ วันนี้เราไม่ได้เน้น
โอ้ยเพิ่งแก่แล้ว
เราไม่เน้นตีตาเราเน้นกรีดอายไลเนอร์ใหญ่
ดา
เอเล่
ๆลำไย อีหลี อยากกินหลายๆเฮ้ย มาดูก้อย มองล่าง
อีกสองเพลงเด้อเพื่อคือบันไดเด้อให้ขาสั่น
เออ
ขึ้นก่อนที่ล่ะขาเงี้ยว
เออแล้วเพลงก่อน เฮ้ยสวยว่ะสั่นใช่ไหมมองล่าง
พี่น้ำก็บอกให้ตีสุดนะ โอ้ยก็ได้
แก่การแสดงเพียงชั่วนาทีตีลังกา
มีใครบ้าง
อายุปะ โยอยู่น่ะ
เออ
โยอยู่
ไม่หาย
โยอยู่มุม ห่างห่างพี่มุม
หน้าที่บอก
ก็รู้โยมาก พี่เบล
แม่งเมามากแล้ว แม่งเมา
มองล่างแมงเม่ามาแปลว่า
ไม่เลย
มาถึงเวที
แปลว่า
ดาว ถ่ายมุมเลย
พอแล้วมันไม่ตรงคอนเซ็ปต์
ๆเดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะคะทุกคนบ๊ายบาย
มองบนอ่ะ
เต็มที่แคบเลยนะมุมหลังปืนอะ